ไม่รู้ว่าเธอพูดจริงพูดเท็จนะคะ อยู่ที่ตำรวจละกันตามพยานหลักฐานค่ะ เธอบอกว่าเอาลอตเตอรี่เนี่ยงวดวันที่ สิบหก มิถุนา
ครับ
ถูกเลขท้าย สาม ตัวเอาไปขึ้นเงินค่ะ
อืม อืม
ปรากฏแม่ค้าบอกเฮ้อกลับมากลับมา
ทำไมอ่ะ
นี่มันหวยตัดแปะ
หวยตัดแปะ
คือดูออกเลยว่าอย่างนั้นนะแต่ว่าทำไมคนถือลอตเตอรี่ไปขึ้นเงินถึงดูไม่ออกเพราะเธออ้างว่าไม่ใช่ของฉัน
อืม
เพื่อนฉันฝากมาฉันไม่เกี่ยวข้องด้วย ไปคุยกับตำรวจแล้วกันค่ะ มาแล้วค่ะก้มหน้าก้มตาเลยหนูจันพันแก่นอายุ สามสิบแปด ปี ร้องไห้ปล่อยโฮเลยอะบอกว่าลอตเตอรี่หมายเลข ห้าสี่เก้าห้าห้าศูนย์ งวด สิบหก มิถุนาถูกตัดแปะมาแล้วฉันดูไม่ออกไหนดูสิ
อืม
โอ้โห
โอ้โห
ชัดขนาดนี้
โอ้โห
เลขหน้าเนาะถูกเลขหน้า
ใช่ครับ
ไม่ได้คุณหนูจัน
โอ้ มันชันมากเลยเนาะ
คือเราก็ไม่แน่ใจคุณหนูจันบอกคุณหนูจันไม่รู้นะเอออ่ะ
อืม
สี่พัน บาทก็ปิวไปแถมยังโดนข้อหานี่ปลอมแปลงเอกสารอีกด้วยนะคะ
อืม
โอ้เธอบอกว่าเนี่ยเอาอีกแล้วฉันโดนหลอกหลายรูปแบบมากเลยอ่ะมีแต่คนมาหลอกฉันเออเธอเองก็อยากจะไปแจ้งความทางสภ.ระยองให้ไปจับดำเนินคดีคนที่ชอบหลอกฉันให้เข็ดหลาบด้วย
ครับ
เออเธอก็บอกว่าเธอเอาหวยเนี้ยมาจากในด้วง ในด้วงคือเพื่อนคนงานก่อสร้างฝากมาให้ขึ้นตัง
อืม
ฉันไม่เกี่ยวข้องด้วยไปจับในด้วงสิอ่า
อืม
ทีนี้เอาจริงๆเธอเองก็รับฝากมาสักพักหนึ่งแล้วแต่ไม่มีเวลาเพิ่งมีเวลาวันนี้ค่ะยี่สิบสี่ ยี่สิบสามเนาะเมื่อวาน
ครับ
เพิ่งจะมีเวลาเอาไปให้แม่ค้าแล้วก็ขอขึ้นตังค์นะคะปรากฏโดนจับแทนเธอร้องห่มร้องไห้เลยอะฟังดูค่ะ
พี่เก็บไว้พี่เอาไปขึ้นให้หนูขึ้นให้ผมน่ะ
อ่าออกก็หลายวันแล้วเนี่ย
นั่นแหละหนูก็เก็บไว้เนี่ยหนูเพิ่งจะมาหนูก็ไม่รู้
นะ ครับ
พวกหนูไม่ได้เอะใจว่ามันตัดแปะกันมามันตัดมันเล่นอะไรกันหนูก็ไม่รู้
อืม
เมื่อกี้หนูคุยโทรศัพท์ทางพวกพี่ก็บอกว่าก็พวกมันเล่นกันนั่นแหละมันก็เอาไปหลอกอีดำว่ะ
แล้วให้เรามาขึ้นรางวัลเลยเหรอ ใช่ใช่คนร้าน
ใช่หนูก็ไม่เอาไปตั้งนานแล้ว
อ่ะเดี๋ยวเขามาตรงนี้คงจะ
หนูก็เก็บไว้นานแล้วหนูก็ไม่ได้มาขึ้นมัวแต่ทำงาน
อืม
อืมอ่ะสุดท้ายจะโดนหลอกจริงหรือยังไงก็แล้วแต่เจ้าหน้าที่ก็ต้องจัดการตามกฎหมายนะคะ
อืม หลายคนก็เอ๊ะนะครับ บอกเอ้ยมันจะไม่รู้ขนาดนั้นเลยเหรอบรรทัดมันก็ไม่เท่ากันสีมันก็ไม่เหมือนกันนะครับ เอาว่ากันไปเป็นหน้าที่ของเจ้าที่ตำรวจแหละ
ข่าวช่องแปดครบเครื่องเคียงข้าง ครอบคลุม